สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง Taste of Luxe นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำ pickacard นะคะ เกี่ยวกับคำแนะนำประจำสัปดาห์ค่ะ ว่าไพ่มีอะไรอยากจะแนะนำเราบ้างนะคะ ในสัปดาห์นี้ค่ะ การอ่านเป็น General Reading นะคะ ขอให้ทุกคนได้รับพลังงานดีๆกลับไปค่ะ ให้เลือกจาก magnet นะคะ ที่มีแรงดึงดูดใจกับคุณมากที่สุดนะคะ ด้านซ้ายมือจะเป็นชิ้นที่ 1 ค่ะ เมื่อเลือกได้แล้วนะคะ สามารถคลิกตรง Time Stamp นะคะ ในส่วนของ Description หรือว่า Comment นะคะ ตรงนั้นจะมีแปะช่อง Time Stamp ไว้นะคะ แล้วก็แปะลิงก์ IG ไว้ค่ะ วันไหนคุณสะดวกนะคะ สามารถเข้าไปรับชมการอัปเดตคลิปนะคะ ใน IG ได้เลยค่ะ เมื่อเลือกได้แล้วนะคะ ไปรับชมกันค่ะ สำหรับคนที่เลือก magnet ชิ้นที่ 1 นะคะ สัปดาห์นี้นะคะ ก็ขอให้คุณถามใจตัวเองค่ะว่าคุณต้องการอะไรบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงิน หรือว่าความสัมพันธ์นะคะ เมื่อคุณถามใจตัวเองแล้ว คุณก็จะรู้ค่ะว่าเป้าหมายคุณอยู่ตรงไหนนะคะ แล้วจะทำยังไงถึงจะไปสู่เป้าหมายที่เราต้องการได้ ขอให้คุณคิดแผนการไว้ในใจนะคะ แล้วก็หาเส้นทางค่ะว่าเส้นทางไหนที่จะตอบโจทย์นะคะ แล้วก็นำพาเราไปสู่เป้าหมายได้ บางครั้งนะคะ เหตุการณ์หลาย ๆ เหตุการณ์ก็เกิดขึ้นโดยที่เราไม่ทันตั้งตัวค่ะ อาจจะเป็นเรื่องของความขัดแย้งนะคะ หรือว่าเหตุผลค่ะ อาจจะมีทัศนคติความคิดเห็นไม่ตรงกันนะคะ ก็ไม่นำพาให้เราไปสู่เป้าหมายที่เราต้องการได้ เมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันนะคะ ขอให้เรา ใช้เหตุผลนะคะ แล้วก็มีสตินะคะ ว่าทำยังไงถึงจะ เกิดผลกระทบน้อยที่สุดนะคะ แล้วก็นำพาเราไปสู่ทิศทาง ที่เสียหายน้อยได้นะคะ เหตุการณ์นะคะที่เกิดขึ้นนะคะ ก็เหมือนกับพายุอะค่ะ ที่พัดผ่านเข้ามาโถมกระหน่ำเข้ามานะคะ เราก็ไม่สามารถที่จะต้านทานนะคะ หรือว่าจะไปฉุดรั้งนะคะ ให้ทุกอย่างเป็นไปได้ดังใจได้ ขณะนั้นก็คงจะทำได้เพียงว่าโอนอ่อนผ่อนตาม หรือว่าหาที่กำบังค่ะ รอจนพายุสงบแล้วก็ค่อยๆมองหาค่ะว่าหลังฝุ่นควันจางหายเราจะมองเห็นอะไรที่หลงเหลืออยู่บ้าง แล้วจะนำพาตัวเองไปสู่เส้นทางได้ยังไงบ้างนะคะ คุณอาจจะพบว่าหลังพายุสงบ คุณได้เปลี่ยนเส้นทางการเดินไปสู่เป้าหมายไปอีกเส้นทางหนึ่ง ซึ่งอาจจะนำพาให้เราไปสู่เส้นทางที่สั้นกระชับ แล้วก็ได้ผลลัพธ์ ที่เกินกว่าที่เราตั้งเป้าหมายไว้ก็ได้ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ก็ขอให้คุณนะคะ สร้างความสัมพันธ์นะคะ สร้างทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานนะคะ ให้เราปรับตัวค่ะ ให้ใช้ความยืดหยุ่นนะคะ เมื่อมีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ยิ่งมีความท้าทายความยืดหยุ่นในการปรับตัวได้มากเท่าไหร่นะคะ ก็เป็นเหมือนกับเสน่ห์นะคะ ความสามารถที่อยู่ในตัวเราค่ะ เราทำทุกอย่างด้วยความสุข ยิ่งมีความท้าทายมีปัญหามีอุปสรรคนะคะ ก็ยิ่งทำอย่างมีความสุข สิ่งนั้นก็คือเสน่ห์ในตัวเราค่ะ เรื่องของความสัมพันธ์นะคะ หรือว่าเรื่องของ การงานนะคะ ที่เราทำตามสเต็ปขั้นตอนนะคะ ก็ทำให้ควบคุมง่ายค่ะ แต่การที่เราทำทุกอย่างนะคะ ในภาวะที่ไม่คาดฝันนะคะ แล้วเราประสบความสำเร็จ สิ่งนั้นนะคะ จะสร้างตัวตนเรา แล้วก็สร้างความมีเสน่ห์ สร้างความเชื่อมั่นนะคะ สร้างความภูมิใจในตัวเองค่ะ ก็ขอให้คุณใช้สัปดาห์นี้นะคะ เป็นสัปดาห์ของการเรียนรู้ความต้องการนะคะ หาเส้นทาง แล้วก็ปรับเปลี่ยนโอนอ่อนผ่อนตามยืดหยุ่นนะคะ เมื่อเส้นทางเดิมไม่สามารถจะไปต่อได้แล้ว ก็ให้เราหาเส้นทางใหม่ค่ะ ที่ทำให้เราไปสู่เป้าหมายที่เราต้องการได้ค่ะ ไพ่ Oracle นะคะ มีคำแนะนำว่านะคะ สัปดาห์นี้นะคะ ก็เป็นสัปดาห์ที่ขึ้นอยู่กับตัวเราค่ะ ว่าเราจะเลือกไปในเส้นทางไหน จะ ให้ได้เป้าหมายอย่างที่เราต้องการหรือเปล่านะคะ คุณเป็นคนควบคุมกำหนดได้นะคะ ในภาวะการนั้นค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เราอาจจะต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะ เราก็อาจจะได้หนทางใหม่ๆค่ะ เมื่อหนทางเก่าไม่ตอบโจทย์นะคะ สิ่งที่เราคาดหวังไว้นะคะ ก็อาจจะต้องใช้เวลานะคะ ให้เกิดความชัดเจน ให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้อย่างที่เราต้องการนะคะ เมื่อเราเรียนรู้ผ่านอุปสรรคมากมาย เราใช้ความสามารถใช้ความอดทน ใช้การอดผ่อนผ่อนตามนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะประสบความสำเร็จ ไม่เกิน 1 ปีก็หวังว่าคลิปนี้คงถูกใจคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์ให้ช่อง Taste of Luxe นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกแมกเนตชิ้นที่2นะคะ สัปดาห์นี้นะคะ เป็นสัปดาห์ของการสร้างความมั่นคงค่ะ จากสิ่งที่เราต้องการจะทำนะคะ คุณรู้อยู่แล้วค่ะว่าคุณต้องการจะทำในสิ่งไหน แล้วทำยังไงถึงจะประสบความสำเร็จนะคะ ก็เป็นสัปดาห์ของการเรียนรู้สร้างตัวตนค่ะ แล้วก็ค่อยๆค่ะ ค่อยๆที่จะเรียนรู้กับประสบการณ์ที่เราได้รับมาค่ะ เป้าหมายที่คุณต้องการนะคะ ก็ใกล้จะมาในไม่ช้าค่ะ สัปดาห์นี้จึงเป็นสัปดาห์ของการสร้างความมั่นคงให้เกิดขึ้นนะคะ เพื่อครอบครัวนะคะ แล้วก็เพื่อความสุขที่ยั่งยืนถาวรค่ะ ขอให้คุณนะคะใช้สัปดาห์นี้นะคะ ในการเรียนรู้ทุกอย่างค่ะ โดยไม่ต้องเร่งรีบนะคะ ให้เราเรียนรู้จากประสบการณ์ แล้วก็ให้เราปล่อยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เป็นไปตามครรลองค่ะ ไม่ต้องกำหนดกฎเกณฑ์หรือว่าฟิกทุกอย่างตายตัวนะคะ ความสุขของคุณก็คือการมี passion ได้เรียนรู้ทุกสิ่งนะคะ เมื่อเราปล่อยทุกสิ่งให้เป็นไปตามธรรมชาตินะคะ คุณอาจจะพบว่าคุณได้เจอผู้คนมากมายตามทางนะคะ ระหว่างการเรียนรู้เก็บเกี่ยว คุณอาจจะได้พบเพื่อนฝูงนะคะ พบ connection แล้วก็สร้างหนทางต่างๆ ต่อยอดขึ้นมาอีกทีก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ของการเก็บเกี่ยว การตักตวงนะคะ การเรียนรู้ เป็นไปในลักษณะธรรมชาติแล้วก็ผ่อนคลายค่ะ ยิ่งเมื่อเราผ่อนคลายเราก็จะพบว่าเรามีความสุขในทุกสิ่งที่เราทำค่ะ แล้วก็อาจจะเกิดการต่อยอดนะคะ เรียนรู้และสร้างผลงานใหม่ๆขึ้นมาในที่สุดค่ะ ไพ่มีคำแนะนำอะไรในสัปดาห์นี้บ้างนะคะ ไพ่บอกว่านะคะ สัปดาห์นี้นะคะ อย่าหยุดนะคะที่จะทำทุกอย่างนะคะ ให้เป็นไปในตามเป้าหมายที่เราต้องการนะคะ เมื่อเรารู้แล้วว่าเราต้องการอะไร เรากำลังดำเนินหนทางไปสู่เป้าหมายอยู่นะคะ อย่ายอมแพ้นะคะ เพราะว่าเป้าหมายของคุณกำลังจะมาในไม่ช้าค่ะ ขอให้เราอดทนนะคะ แล้วก็ทำต่อไปเรียนรู้ต่อไปค่ะ เมื่อเราเกิดความไม่แน่ใจนะคะ แล้วก็ เกิดปัญหาอุปสรรคมากมายนะคะ หนทางที่จะหาคำตอบได้นะคะ ก็ให้เราอยู่กับตัวเองหรือว่าการใช้ meditation นะคะ การทำสมาธินะคะ การอยู่ในห้องเงียบๆนะคะ แล้วค่อยๆเรียนรู้หาคำตอบในใจตัวเองนะคะ สิ่งนี้ค่ะ จะทำให้คุณค้นพบนะคะ ว่าคำตอบคืออะไรค่ะ แล้วก็ สิ่งที่คุณต้องการนะคะ ก็กำลังจะมาในไม่ช้าค่ะ ในอีก 2-3 สัปดาห์ข้างหน้าค่ะ จบเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคนที่เลือกแมกเนตชิ้นที่ 2 หวังว่าคลิปนี้คงถูกใจคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์ให้ช่อง Taste of Luxe นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกแมกเนตชิ้นที่ 3 นะคะ สัปดาห์นี้นะคะ เป็นสัปดาห์ของการที่คุณ พยายามจะทำทุกสิ่งนะคะ ให้ประสบความสำเร็จเพื่อสร้างให้เกิดความอุดมสมบูรณ์นะคะ ในลักษณะที่ยืนยาวค่ะ คุณเป็นคนที่มีภาระหน้าที่มากมายนะคะ อาจจะเป็นความรู้สึกทางใจของตัวคุณเองก็ได้ค่ะ ที่คุณพยายามที่จะ ทำให้คนรอบตัวคุณค่ะ มีความสุขนะคะ แล้วก็พยายามที่จะดูแลนะคะ ให้ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ เป็นไปได้ดั่งใจแล้วก็สมบูรณ์นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งนี้นะคะก็จึง ทำให้คุณมีความคิดนะคะมากมายค่ะ ว่าอยากจะทำหลายๆสิ่งนะคะ มีความฝันนะคะ ว่าอยากจะประสบความสำเร็จ อยากจะสร้างชิ้นงานนะคะ อยากจะทำให้หลายๆสิ่งเกิดขึ้นในชีวิตให้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เมื่อมีอะไรเกิดขึ้นมานะคะ แล้วก็ มีใครนะคะที่พยายามจะทักท้วงนะคะ หรือว่าพยายามจะยื้อยุดไม่ให้คุณทำนะคะ คุณก็พยายามที่จะยืนกรานค่ะว่าสิ่งนี้ทางนี้หนทางนี้เป็นทางที่คุณเลือกแล้ว แล้วก็คุณมั่นใจค่ะว่าทางนี้จะประสบความสำเร็จค่ะ ยังไงก็แล้วแต่นะคะ ทุกคนก็ค่อนข้างนะคะที่จะอ่อนผ่อนตามค่ะ ในสิ่งที่คุณคิดนะคะ เพราะว่าทุกคนก็มีความเชื่อมั่นศรัทธาค่ะในตัวคุณนะคะ แล้วก็คิดเสมอค่ะว่าคุณทำได้นะคะ แต่อาจจะมีเรื่องของความเป็นห่วงนะคะ แล้วก็ความกังวลนะคะ ที่เขาคิดว่าอาจจะเป็นภาระสำหรับคุณค่ะ ที่ไม่อยากจะให้คุณแบกรับภาระหรือว่ามีความรู้สึกกดดันค่ะ ที่จะทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ทางใจนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ ก็ขอให้คุณคิดทบทวนนะคะ แล้วก็เลือกหนทางใดหนทางหนึ่งค่ะ ที่คุณต้องการทำอย่างชัดเจนให้เกิดขึ้นก่อนนะคะ ค่อยๆทำ ค่อยๆเรียนรู้ทีละหนทางค่ะ แล้วก็สร้างเส้นทางค่ะว่าเราจะไปยังไงให้ไปสู่เป้าหมายได้ในที่สุดนะคะ เมื่อเราสร้างเส้นทางสร้างหนทางนะคะ ก็จะไม่เป็นการโหลดงานเกินไปค่ะ คุณก็จะไม่มีความกังวล ไม่มีความตึงเครียดหรือว่ากดดันนะคะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะประสบความสำเร็จได้ค่ะ เราจะไม่ตกหล่นนะคะ เมื่อเรามีความต้องการจะทำหลากหลายสิ่งนะคะ บางครั้งนะคะ ก็จะสร้างเป็นความกดดันนะคะ สร้างเป็นความต้องการนะคะ แล้วก็เหมือนกับภาวะนั้นก็เป็นเหมือนกับการที่ถาโถมเข้ามานะคะ แล้วเราไม่สามารถที่จะจับทุกสิ่งได้ในเวลาเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ การที่จะทำให้เกิดความมั่นคงชัดเจนได้ทีละอย่างนะคะ จึงเป็นหนทางที่ตอบโจทย์นะคะ แล้วก็ให้เราประสบความสำเร็จทีละเรื่องค่ะ ขอให้เริ่มต้นจากการรักตัวเองเรียนรู้นะคะ แล้วก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะมีโปรเจกต์มากมายในใจนะคะ ก็ต้องดูแลถนอมนะคะ แล้วก็ ดูแลสุขภาพตัวเองเป็นหลักนะคะ คุณเป็นคนที่มีความน่ารักสดใสนะคะ มีความสมบูรณ์แบบเพียบพร้อมนะคะ ซึ่งสิ่งนี้นะคะ คนรอบข้างคุณก็รู้ดีค่ะ คุณสามารถที่จะทำให้คนรอบข้างคุณนะคะ ช่วยเหลือดูแลคุณได้นะคะ โดยที่คุณอาจจะพัฒนาฝึกฝนนะคะ คนที่อยู่รอบข้างคุณให้มาเป็นเหมือนกับแขนขาของคุณนะคะ คอยช่วยดูแลแล้วก็ช่วยแบ่งเบาภาระตรงนี้ได้นะคะ คุณก็จะเท่ากับเป็นการสอนงานนะคะ แล้วก็พัฒนาคนรอบข้างคุณ ให้เป็นคนที่สมบูรณ์แบบเหมือนตัวคุณได้ในที่สุดค่ะ หนทางของคุณนะคะ ก็กำลังจะเข้ามาสู่เป้าหมายหรือว่า เป้าหมายจะได้รับการตอบสนองในเร็ววันนะคะ การที่คุณทำงานนะคะ ด้วยความอดทนนะคะ แล้วก็มีความพยายามมีความตั้งใจนะคะ ถึงแม้ว่าขณะนี้นะคะ คุณจะมองไม่เห็นเส้นทางนะคะ ว่าจะไปถึงเป้าหมายได้ยังไงนะคะ แต่ว่าจักรวาลบอกว่าอีกไม่ช้าไม่นานนะคะ เป้าหมายเป็นไปอย่างที่คุณต้องการในที่สุดค่ะ เมื่อมาถามไพ่ Oracle นะคะ ไพ่ Oracle ก็ตอบไปในทิศทางเดียวกันค่ะว่าสิ่งที่คุณคาดหวังไว้นะคะ ก็จะประสบความสำเร็จนะคะ ขอให้คุณยอมรับเรียนรู้นะคะ ให้ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เพราะว่าสุขภาพเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดค่ะ จบเรียบร้อยนะคะสำหรับคนที่เลือกแมกเนตชิ้นที่ 3 นะคะ หวังว่าคลิปนี้คงถูกใจคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์ให้ช่อง Taste of Luxe นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ